สวัสดีครับ ผมนายพานุพงศ์ลีละครนะครับสำหรับการฝึกงาน Apprenticeship ในปีนี้ครับผมได้ฝึกงานอยู่ที่บริษัท Woody World จำกัด ส่วนตำแหน่งงานที่ผมไปฝึกนะครับ ผมฝึกในตำแหน่งงาน Assistant Production Woody Content ในฝ่าย Producer และฝ่าย Production ครับครับสำหรับการจัดทำ Capstone Project ในครั้งนี้ครับผมได้จะทำในเรื่องสารสนเทศความเข้าใจผู้บริโภคเชิงลึกสำหรับการจัดงานอีเวนต์ Woody เอฟ เอ็ม on Stage นะครับ สืบเนื่องมาจากอีเวนต์ Woody เอฟ เอ็ม on Stage นะครับ เกิดจากความต้องการของผู้ชมรายการ Woody เอฟ เอ็ม ที่ต้องการการฟังสัมภาษณ์แบบเจาะลึก และการมีส่วนร่วมระหว่างแขกรับเชิญในระยะเวลาที่มากขึ้นครับ สำหรับประสบการณ์การทำงานในครั้งนี้นะครับ ก็คือได้พัฒนาในเรื่องของการทำงานในสาย production และก็สายโปรดิวเซอร์ครับว่าทำอะไรบ้างในแต่ละขั้นตอนต่างๆครับ พอได้มาฝึกในครั้งนี้นะครับ รู้สึกว่าตัวเองได้พัฒนาใน skill ต่างๆ แล้วก็ได้พัฒนาทักษะ skill ในการติดต่อสื่อสารได้มากขึ้นครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยได้สื่อสารอะไรกับใครมากนักครับ สุดท้ายนี้นะครับพี่อยากฝากถึงน้องๆในการเตรียมความพร้อมในการฝึกงานนะครับ ว่าการเรียนแล้วก็การทำงานในสถานประกอบการจริงนั้นมันไม่เหมือนกัน มันมีแรงกดดันมากมายนะครับ ไม่ว่าจะฝ่ายต่างๆ ซึ่งเราควรเตรียมความพร้อมในเรื่องของทักษะ hard skill และ soft skill และทักษะที่จำเป็นในสายงานนั้นๆนะครับ